นี่มหาลัยเราเอง
นี่มหาลัยเราเอง พวกเราเรียนคณะครุศาสตร์โปรแกรมวิชาคณิตศาสตร์
โปรแกรมของเรามีอะไรบ้างไปดูกันเลย
ไปดูกัน ที่นี่เรามีศูนย์อาหาร
แน่นอนว่าเรามีห้องสมุดไว้สำหรับค้นคว้าหาความรู้
และเรามีหนังสือการ์ตูนไว้อ่านคลายเครียด
ที่นี่เรามีสนามฟุตบอล ไปวิ่งกัน
เรามีพระพุทธวิธานเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมอเรา นี่คือคณะครุศาสตร์ของเรา
นั่นคือตึกของเรา
ที่นี่คือห้องโปรแกรมคณิตศาสตร์ของเรา
พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แน่นอน โปรแกรมเรามีซุ้มคณิตศาสตร์
ที่นี่เรามีเซเว่นหน้ามอ
แน่นอนเรามีหมูกระทะหลังหม้อ
แต่มันยังไม่เปิด